สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ 7 พฤษภาคม 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 68 จากวันนี้ 71 คลิปนี้ต้องพูดถึง Crypto Exchange Robinhood นะ Robinhood เป็น Exchange ชั้นนำในสหรัฐอเมริกา เป็น Exchange แรกสำหรับคนหลายคนที่เริ่มเข้ามาเทรดคริปโตในตลาดเจ้า โดยเฉพาะช่วงปี 2020-2021 นะครับ แต่เมื่อคืนนี้มีข่าวว่า Exchange Robinhood ถูก Wells Notice จาก SEC Wells Notice คือใบเตือนนะคือจดหมายที่บอกว่า SEC ได้ตรวจสอบ Exchange ของคุณว่าคุณกระทำความผิด 1 2 3 4 คุณมีเวลาประมาณ 30 วันก่อนที่คุณจะต้องชี้แจง ถ้าคุณชี้แจงแล้วไม่เข้าหูเรา เราก็จะฟ้องคุณ นะครับ เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่อุตสาหกรรมคริปโตเริ่มชินนะหลาย Exchange โดน Wells Notice แล้วก็โดนฟ้องนะ Kraken โดน Wells Notice แล้วก็โดนฟ้อง Binance US โดน Wells แล้วก็โดนฟ้องCoinbase ก็เช่นกัน นะครับ แต่ถ้าเราพูดถึง Crypto Exchange Robinhood Robinhood เนี่ย เป็น Exchange ที่ทำถูกมาโดยตลอด นะถ้าเปรียบเทียบว่า Exchange Robinhood หรือ Exchange ในสหรัฐอเมริกาเป็นห้องเรียนห้องหนึ่ง และมีประธานแกรี่เป็นครูประจำชั้น นะเรามีBinance US โต๊ะหัวโจกนั่งข้างหลัง แล้วก็มี Coinbase นั่งติดกันนะโต๊ะกลางนี่จะเป็นKraken นะส่วนโต๊ะหน้าสุดที่นั่งใกล้ครูเนี่ย จะเป็น Exchange Robinhood นะคนที่นั่งใกล้ครูเพื่อนๆต้องมีเพื่อนที่นั่งติดกับโต๊ะครูนะคุณพ่อเป็นศิษย์เก่า คุณแม่เปิดเทอมก็เอามะม่วงมาให้ครูนะ Robinhood คือ Exchange เด็กดีนะครับแต่เมื่อคืนนี้ถูกเล่นข้อหาเดิมๆ ขาย Cryptocurrency ที่ SEC มองว่าเป็น Security และไม่ได้จดทะเบียน นะครับ ทั้งที่สมัยก่อนถ้าใครจำได้ ก่อนจะ list Dogecoin เข้าไป บน Exchange Robinhood เนี่ย ตอนนั้น CEO ออกมาชี้แจง CEO บอกเรากำลัง ประเมินอยู่ว่าเราต้องการทำให้ถูก กฎกติกามารยาทของ SEC นะ ชิบะอินุเหมือนกันนะสมัยก่อน Robinhood ไม่ยอม list ชิบะอินุจนกระทั่งคนไปล่าลายเซ็นได้มา 300,000 400,000 ลายเซ็นก่อนที่ Robinhood จะ list ชิบะอินุ นะตอนนั้นโฆษกบริษัทออกมาพูดประมาณว่า เราต้องการเข้าทางตอกออกทางประตูของ SEC นะครับ แถมเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะพรุ่งนี้ 8 พฤษภาคม Robinhood Earnings รายงานผลประกอบการ นะครับ แล้วเนี่ยนึกภาพว่า SEC มีอำนาจที่สามารถ กดบริษัทไหนก็ได้ กดราคาหุ้นไหนก็ได้ กดราคาคริปโตไหนก็ได้ นะนึกภาพประธานแกรี่เงินเดือน 20,000 กว่าดอลลาร์ มีทรัพย์สิน100 ล้าน นะเพื่อนๆนึกภาพว่าถ้าคุณมี เงินเก็บหรือมีทรัพย์สินรวมทั้งหมด100 ล้านเนี่ยคุณจะทำงานไหมเดือน 20,000 กว่า นะส่วนตัวผมไม่ทำแน่นอน นะอาจจะมองบางคนอาจจะมองว่าอย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนา แต่เพื่อนๆนึกถึงความเป็นจริงเนี่ยนะเงิน100 ล้านดอกเบี้ย มัน มากกว่าเงินเดือนเนี่ยคุณจะทำไหมนะครับแล้วนึกภาพว่าถ้าเราเป็นเจ้าหน้าที่ที่ SEC ถ้าเราเป็นเด็กถ่ายเอกสารแล้วเราเห็นเอกสารแล้วว่าพรุ่งนี้เขาจะฟ้อง Robinhood นะถ้าเป็นผมเนี่ยไม่เกิน5 นาทีไลน์กลุ่มครอบครัวทุกคนได้แน่นอน short Robinhood พรุ่งนี้รวยของจริง นะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ชุมชนคริปโตมองเป็นสองฝั่งนะมีฝั่งที่มองว่าประธานแกรี่เล่นทุกอย่างเล่นทุกอย่างที่ขวางหน้าทุกอย่างเป็น security ยกเว้น Bitcoin นะครับกับกลุ่มคนที่มองว่า จริงๆประธานแกรี่ไม่ได้ต้องการจะเล่นอุตสาหกรรมคริปโต แต่นี่เป็นการเปิดทางให้ขาใหญ่ขาใหญ่อย่าง BlackRock อย่าง Fidelity นะครับ นึกภาพว่า BlackRock เพิ่งมาขอ Bitcoin ETF นะ Bitcoin ETF เนี่ยสมัยก่อนขอมาตั้งแต่ 2013 นะเจ้าของ Gemini เป็นเจ้าแรกที่ขอขอยังไงก็ขอไม่ได้ BlackRock มาถึงขอได้เลย นะครับ BlackRock ทุกวันนี้ทำในเรื่องของ tokenization นะ ที่สัปดาห์ที่แล้วมีข่าวมีการ tokenize asset ของ BlackRock โดยการใช้เชนของ HBAR นะตอนหลัง BlackRock ออกมาปฏิเสธบอกเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ผมเราไม่ได้มา tokenize อะไรเป็น third party ที่เอาสินทรัพย์เราไป tokenize SEC ก็เงียบ นะครับ ก็ล่าสุดโฆษกของ Exchange Robinhood เขาออกมาให้การคร่าวๆภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาพูดประมาณว่า เราผิดหวังมากหลังจากที่เราพยายามปฏิบัติตามกฎระเบียบของ SEC มาโดยตลอด แต่มาวันนี้ SEC เตรียมที่จะฟ้องเรา เหรียญที่ SEC เคยกล่าวว่าเป็น Security เราก็เป็นกระดานแรกที่ delist นะไม่ว่าจะเป็น Matic Solana ADA อะไรต่อมีอะไรเนี่ย ทุกอย่างที่ SEC มองเป็น Security Robinhood รีบ delist ทันที แต่วันนี้ Robinhood ก็โดนเล่น นะครับ ก็ส่วนตัว ผมเป็นคนไม่ชอบความรุนแรง นะแต่ถ้ามีข่าวว่า เขาจะลงขันประธานแกรี่เอาประธานแกรี่ไปปรับทัศนคติเนี่ย ผมว่าผมต้องโอนสักโดสสองโดส เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยDuuTorPai ครับผม